ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Vios คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้า สภาพพร้อมใช้ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี รถขับดีวิ่งทางไกลสบาย ภาษีปี หกหก เอกสารพร้อมโอน รูปภาพและข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย ห้า จังหวัดนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ